สวัสดีครับ นี่คือผลงานแอนิเมชันตามข้อเสนอโครงงานวิจัยวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ในนิทานพื้นบ้านภาคเหนือ เรื่อง
เศรษฐีกับยาจก
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายสองคนเป็นเพื่อนกัน ชายคนแรกมีชีวิตอยู่เพียงลำพัง ไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่ไหน แต่เขามีฐานะร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ต่างจากชายคนที่สองที่มีครอบครัวที่สุขสันต์แต่มีฐานะยากจน อยู่มาวันหนึ่ง ชายคนแรกก็ได้บอกกับชายคนที่สองว่า
ถึงเจ้าจะมีภรรยามีลูกที่น่ารัก แต่ข้าก็ไม่คิดอิจฉาเจ้าเลย ก็เพราะว่าเจ้าน่ะมีฐานะยากจนไงล่ะ ถึงข้าจะอยู่ตัวคนเดียว แต่ข้าก็มีทรัพย์สมบัติให้ใช้มากมาย
ถึงเจ้าจะมีสมบัติมากมาย แต่ข้าไม่อิจฉาเจ้าเหมือนกัน เพราะข้ามีภรรยาที่ดี มีลูกๆที่น่ารัก มีข้าวกิน มีลูกๆคอยปฏิบัติดูแลข้า ต่างจากเจ้าที่ต้องทำงานทุกอย่าง ไม่มีใครช่วยเหลือเหมือนข้า
แต่บ้านข้าทั้งใหญ่โตทั้งหรูหรา มีแต่ของแพงๆ บ้านเจ้าคงไม่มีสินะ
ชายทั้งสองต่างก็พูดให้อีกฝ่ายอิจฉาในชีวิตแบบของตน โดยที่ไม่มีใครยอมใคร ถกเถียงกันได้สักพัก ชายคนที่สองจึงได้ออกความคิดเห็นว่า
งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน ลองเปลี่ยนไปกินข้าวบ้านละมื้อ เจ้าว่าไง
ได้ ข้าก็ว่าดีนะ แต่เจ้าต้องมากินข้าวที่บ้านของข้าก่อน เพราะข้าอยากให้เจ้าได้เห็นว่าบ้านข้าใหญ่โตสักแค่ไหน
ได้สิ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น ชายคนที่สองก็ได้ไปกินข้าวที่บ้านของชายคนแรก ก็พบว่าภายในบ้านของชายคนแรกนั้นมีแต่ของแพงๆมากมาย
โอ้โห บ้านเจ้านี้ใหญ่โต มีแต่ของแพงๆ เหมือนที่เจ้าพูดไว้ไม่มีผิดเลย
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็เพราะข้าร่ำรวยนี่นา
ว่าแต่เจ้าทำกับข้าวคนเดียวคงเหนื่อยแย่เลย ให้ข้าช่วยไหม
ไม่เป็นไร เจ้าเป็นแขกของข้า จะให้ทำได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ก็ได้ งั้นตามใจเจ้าแล้วกัน
เฮ้อ เสร็จสักที เล่นเอาซะข้าเหงื่อแตกเหมือนกัน
อือหือ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
งั้นเจ้าก็กินเยอะๆเลย
วันรุ่งขึ้นก็ได้เปลี่ยนไปกินข้าวที่บ้านของชายคนที่สอง ชายคนแรกก็พบว่าชายคนที่สองไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกๆของเขาเป็นคนจัดการทุกอย่าง กวาดบ้าน เลี้ยงสัตว์ ทำอาหาร พอถึงเวลากินข้าว ลูกๆของเขาก็เข้ามาเสิร์ฟอาหารและจัดเตรียมอาหารไว้ให้กับพ่อแม่ของเขา
ลูกๆของเจ้าน่ารักดีนะ
แน่นอนอยู่แล้ว มามา กินกันเถอะ
พอกินได้สักพัก ชายคนที่สองก็บ่นว่า
ลูก ๆ พ่อว่าอากาศในบ้านหนาวไปนะ พ่ออยากออกไปกินข้าวข้างนอกบ้าน
ได้สิพ่อ
ได้สิพ่อ
ลูกๆของเขาก็ช่วยกันยกสำรับกับข้าวไปไว้ที่หน้าบ้าน และพาพ่อแม่ของเขาไปที่โต๊ะอาหารข้างนอกโดยไม่เกี่ยงกัน พอกินได้สักพัก ชายคนที่สองก็บ่นว่า
พ่อว่าอากาศข้างนอกบ้านเริ่มร้อนแล้วนะ กลับไปกินข้าวข้างในบ้านเหมือนเดิมดีกว่า
ลูกๆของเขาก็เลยช่วยกันเคลื่อนย้ายเข้าไปในบ้านอีกครั้ง หลังจากกินข้าวเสร็จ ชายคนที่สองจึงได้ถามกับชายคนแรกว่า
ทีนี้เจ้ารู้หรือยัง ใครกันแน่สบายที่สุด เพราะข้าไม่ต้องทำอะไรเลย ลูกๆของข้าเป็นคนจัดการทุกอย่าง ถึงเจ้าจะมีเงินทองมากมาย แต่เจ้าต้องทำงานคนเดียว ไม่มีลูกๆคอยช่วยเหลือเหมือนข้า
มันก็จริงของเจ้า
เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การอยู่เพียงลำพังไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องทำให้ลำบาก เหนื่อยต้องทำเอง ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน แต่ถ้ามีครอบครัวดีก็เหมือนกษัตริย์มีลูกหลานคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แทบไม่ต้องทำอะไรเลย